โอ้กานดาละกลับมาหาพี่เธอ อย่าตะเลิดหลีกลี่หนีไป โอ้พี่นั้นรักเจ้ามากแค่ไหน พี่ยังยกให้ไรตั้งสองตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต เป็นตึกบังกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคา เจ้าอยู่ไม่ได้ ใช่ไหมแก้วตา จึงจากพี่อาไม่อยู่หลังคาสีแดง พี่เที่ยวตามหาไม่เจอขวัญตาสักที กรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็มีแต่สีและแสง ต้องยืนรันทดหมดเรี่ยวหมดแรง ตามหาแม่แดงสิยังไม่เห็นจะเจอ รีบกลับเถิดนะมามุงหลังคาด้วยกัน ไม่ต้องอายจันเพราะมีแต่ฉันและเธอ กลางคืนนอนฝัน กลางวันนอนเพ้อ ดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง